แหม่ม วิชุดาหลังถูกหลอกมาทั้งชีวิต สวยย้อนวัย หน้าสาวหนักมากๆ ดาราสาว แหม่ม วิชุดา พินดั้ม หรือเจ๊มิ้นจากซิทคอมดังเป็นต่อ ที่หลายคนรู้จักกันดี อยู่วงการมานานมาก งานไม่มีขาด ล่าสุดบินกลับจากเกาหลีเสริมสวย แต่ออกมาอัปเดตชีวิตล่าสุด พร้อมเผยโฉมหน้าที่เข้าที่ เปิดเรื่องหัวใจที่คบกับแฟนหนุ่มมาสิบปี แต่ไม่เคยคิดแต่งงานไม่ขอมีทายาท ถาม ได้หน้าใหม่สวยใสเหมือนเข้าวงการใหม่ เลยขอย้อนไปก่อนเข้าวงการ ไม่ได้มาในบทนางร้ายเลยใช่ไหม ตอนแรกที่เราเข้ามาเป็นนางเอกก่อน อายุ สิบสอง พอสักช่วงอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก็มีละครเรื่องนางอาย เขาก็จะมีนางเอกสองคน มีจอยศิริลักษณ์กับเบนซ์เป็นนางเอก แล้วก็จะมีนางร้าย เราเป็นคนที่ได้รับบทนางร้ายในเรื่องนั้น โดยป้าแจ๋วเป็นคนคัดเลือก ถาม แถมยังเป็นนางร้ายสายฮา อันนี้ยากกว่าการเป็นนางร้ายไหม แหม่ม วิชุดาได้ตอบว่า เราต้องเป็นตลกตลอดเวลา แต่ตัวจริงของเราไม่ได้เป็นคนตลกเลย เวลาเราอยู่ต่อหน้าคนทุกคน เราจะต้องเป็นคนคุยสนุก มีแต่เรื่องสนุกมาคุยกัน มันก็เลยมีแต่ความคื้นเคง ถาม เห็นสนุกมีความสุขมีชื่อเสียงในวงการ แต่ทำไมถึงจะอำลาวงการไป แหม่ม วิชุดาเผยว่า ตอนนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบ เราก็จะติดหน่อย ไม่ได้เรียนปกติเหมือนคนอื่น ตอนนั้นคิดแค่ว่าฉันต้องไปต่างประเทศ เลยไปอยู่อเมริกา หก เดือน แล้วอยู่ไม่ได้ เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ยากมาก เรามาอยู่อะไรที่นี่ ก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทยเหมือนเดิม รับงานเหมือนเดิม อยู่มาจน สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ครั้งนั้นเราก็ไม่คิดว่าจะอำลาวงการหรือไปจากวงการอีกเลย แต่ความสัมพันธ์กับคนรู้ใจยังเหมือนเดิม จริงๆมีแฟนใช่ไหม แหม่ม วิชุดาเผยว่ามีแฟน เราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย ใช้ชีวิตปกตินะคะ สำหรับแฟนคนนี้ คบกันมาปีนี้เป็นปีที่สิบแล้ว ถาม แล้วมีแผนจะแต่งงานมีทายาทไหม แหม่ม วิชุดาตอบว่า เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีแรกแล้ว เรา สามสิบ กว่าแล้วนะคะ เราไม่ชอบงานแต่งงาน ขนาดไปงานแต่งเรายังไม่ค่อยไปเลย ไม่อยากใส่ชุดสีขาว พอรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเอง แต่แฟนอยากแต่งงาน อยากมีทายาท แต่เราเองที่ไม่ปกติ เราไม่ยอมแต่ง แต่ถ้าจะมีทายาทเอาสิบล้าน เดี๋ยวจะมีให้ เพราะเราต้องเลี้ยงทายาทเอง ต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีข้อแม้เยอะ จะมีทำไม ซึ่งเรื่องการแต่งงานการมีทายาท เราคุยกันตั้งแต่ก่อนที่เราจะคบกันเลย เพราะมันเป็นความตั้งใจของเราเลยที่ว่าจะไม่แต่งงานและไม่มีทายาท